สวัสดีค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ทางขึ้น sky walk ค่ะอ่ะ ถ้าเรามาถึงตรงนี้แล้วก็จะมีการไปจุดคัดกรอง ซื้อตั๋ว ซื้อรองเท้า แล้วก็ไปขึ้นรถโดยสาร แล้วก็ขึ้นไปค่ะ เอาตามดิฉันมาได้เลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ขึ้นรถโดยสารนะคะ มีขาขึ้น ขาขึ้นนะคะ แล้วก็ กลุ่มนั้นขาลงค่ะ ตอนนี้เราจะขึ้นรถไป sky walk ค่ะ เชียงคานค่ะ จุดตรงนี้คล้ายๆเป็นจุดเช็คอินนะคะ ก็คือจะได้บอกว่ามาถึง sky walk แล้วนะคะ มีคณะนักท่องเที่ยวมามากมายค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วย นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างจะเยอะ ก่อนที่เราจะขึ้น sky walk นะคะ ก็จะมีพระองค์ใหญ่นะคะ ก็ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะมาบูชานะคะ โดยใช้กรวยดอกไม้ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราจะ บูชาตามศรัทธาใช่ไหมคะแม่คะค่ะ
ตามกำลังศรัทธาค่ะ
ตรงนี้เป็นรูๆนะคะ อยู่ตรงขานะคะ รูๆมองไปก็รู้สึกเสียวๆนะคะ ค่อยๆเดินไป ค่อยๆเดินไป รู้สึกเสียวๆค่ะ หลังจากเป็นตารางตารางนะคะ เป็นกระจกค่ะ กระจกใส กระจกใสนี่เวลาก้าวเดินเข้าไปนะคะ ก้าวก้าวเดินเข้าไปรู้สึกเสียวๆค่ะ ความความสูงนะคะ sky walk จากพื้นดินนะคะ ซึ่งเป็นริมฝั่งแม่น้ำขึ้นมาก็ประมาณเท่าตึกสามสิบชั้นค่ะ แม่น้ำสายเล็กๆนี้แม่น้ำเหืองนะคะ แม่น้ำเหืองนะ แล้วก็ไหลมาบรรจบกับ เนี่ย มันจะมีจุดที่บรรจบกันตรงนี้ค่ะ อ่า แล้วมาบรรจบกับแม่น้ำโขง บรรจบแม่น้ำโขง ก็ปรากฏว่าจุดที่ดูหวาดเสียวจะเป็นจุดที่เป็นกระจกค่ะ ตรงกระจกนะคะ จะดูหวาดเสียว ดูหวาดเสียว บางคนหวาดเสียวมากเขาก็จะนั่งค่ะ จะค่อยๆเกาะแขนเพื่อน
ไม่เป็นไรเดินไปเลยเดินเลย เดิน
บัตรคิวครับบัตรคิวคืนให้เจ้าหน้าที่ของเราหน้าทาง